เริ่มต้นกันด้วยการเชิญชวนประสบนิกรทุกหมู่เหล่านะคะร่วมลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ สำนักพระราชวังนะคะได้เชิญชวนประชาชนได้ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยงานราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผ่านทางแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้โดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้งระบบ Play Store และ iOS ครับ